Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย มองเฟลอ น้ำแร่ร้อยเปอร์เซ็นต์จากธรรมชาติ สายการบินแอร์เอเชีย อาราบัสชิลคัพ กาแฟดริปพร้อมดื่ม
มาแล้วครับเกมสุดท้ายนะครับในรายการ Hollywood Game Night Thailand ที่จะชี้ชัดแล้วครับและตัดสินเลยครับว่าหัวหน้าทีมไหนจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเรา
ครับผม
นะฮะมาถึงตรงนี้แล้วผมขอบอกเลยว่าเกมเกมนี้สนับสนุนโดยกาแฟอาราบัสชิลครับกาแฟดริปพร้อมดื่มในเกมใบ้หัวต่อท้าย เกมสุดท้ายทุกคนก็คงจะเริ่มรู้สึกเหนื่อยเดี๋ยวผมจะมีอะไรให้สดชื่นมาให้พวกคุณได้ดื่มกันนะครับผมเพื่อเพิ่มเพิ่มความตื่นตัวกันสักนิดหนึ่ง
อุ้ยดีฮะ
จนจะ alert มากๆเดี๋ยวจะเอากาแฟอาราบัสชิลคัพมาให้เพื่อนๆผมสักหน่อยหนึ่งอ่า พร้อมแล้วเอาออกมา
ดริปมาเลยดริปมาเลย
ดื่มแล้วสบายมากๆ
โอ้โหดีครับ
โอ้โหสุดยอด
เอาอันนี้ดีกว่านะครับขอบคุณมากนะฮะต้องขอบอกว่ากาแฟอาราบัสชิลคัพเนี่ยนะครับใช้กาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากบราซิลนะครับและดริปมาให้พร้อมดื่มแบบเรียกได้ว่ายิ่งถ้าแช่เย็นนี่นะดื่มแล้วจะยิ่งสดชื่นนี่ฮะเลือกตามรสชาติที่คุณชอบได้เลยนะครับมีทั้งหมดสี่รสชาตินะครับมีทั้งเอสเปรสโซ่แบบนี้นะครับลาเต้มอคค่าและก็คาราเมลมาคิอาโต้สำหรับสายเข้มอย่างผมผมก็จะเลือกเลยครับต้องเป็นเอสเปรสโซ่รสชาติหอมละมุนสดชื่นเอาละดื่มกันเลยครับเชียร์
อันนี้มีลาเต้แต่ว่าอาตุ๋ยอยากได้ลาตายมีไหมฮะ
ยังไม่มายังไม่มีรุ่นนั้นยังไม่ออกมา
โอ้ยเกือบสำลัก
เกมสุดท้ายแล้วค่ะขอเล่นก่อน
มันมันมากันอย่างเต็มๆแล้วพอพอดื่มไปปุ๊บหอมไหมขึ้นเลยนะ
ชื่นใจ
กระปรี้กระเปร่า
หอมละมุนเหลือเกินแล้วรู้สึกเฮ้ยสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยอะดนตรีมา
สุดยอดโอ้โห
พอไหมพอไหมพอไหมคุณผู้ชมพร้อมเลยแข่งขันกันต่อหรือยัง
นี่เบาๆเหอะให้พวกเราได้มีงานบ้างให้พวกเรามีที่อยู่ในสังคมบ้าง
ใส่กันเต็มๆผมยังไม่พอนะเมื่อคุณดื่มกาแฟ
เป็นไงฮะ
อาราบัสเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
คุณจะต้องมีความรู้สึกจากข้างในกาแฟนี่จะไปกระตุ้นสมองของคุณดูตัวอย่างฝั่งนี้ก่อนครับว่าเขาจะพูดอะไรยังไงกันบ้าง
เป็นไงเป็นไงอ่ะ
ว่าไป
ว่าไปอะไรยังไงอะเจม
ในเรื่องของกาแฟมันทำให้ใจสั่นเอาตรงๆเลยนะครับที่ใจสั่นเพราะกาแฟหรือแกฟ้า
สุดยอด
ว่าไป
ว่าไป
ความรักก็เหมือนกาแฟ แรกๆก็ทำให้เราใจสั่น หลังๆก็ทำให้เราตาสว่าง
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
ครับผมกาแฟไม่ใส่นมยังไม่ขมเท่าคนไม่ใส่ใจสัก เอ้ยวาซานวาซานวาซาน
ว่าไป
ว่าไป
ยายชอบยายชอบกาแฟเพราะว่านอกจากทำให้ยายตาแข็งแล้วตาของยายก็แข็งด้วย
เออ
ตานี้ตานี้
ตาดิตาดิ
ตานี่
ตา
ตานี้
ตานี่
ตาของยายก็แข็งด้วย
โอ้
ใช่
ยายจะนอนยังไงวะน่ะ
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเรากระตือรือร้นกันขนาดนี้กระปรี้กระเป๋าแล้วนะครับเรามาแข่งขันกันเลยนะครับใบหัวต่อท้ายพร้อมหรือยัง
ครับ พร้อม
มา
ฝั่งนี้เริ่มก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาเล่นกันยังไงบ้างนะครับเขานำอยู่ สี่สิบสามต่อ สี่สิบเอ็ด แล้วพร้อมแล้วเรียงไงก็ได้ครับสี่คนมาเรียงตรงนี้เลย
ใครก่อนใครก่อนใครก่อน
ใครคนแรก ของพวกคุณนะครับได้หมวดหมู่คำที่ลงท้ายด้วยเสียงเออครับอย่างเช่นแฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเวอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออสระเออ
พร้อมนะสระเออนะ
เออครับผม
เตรียมตัว
เออ
ทำให้เร็วที่สุดครับการนี้สะสมคะแนนเลยข้อละห้าคะแนนเดี๋ยวไปคูณกันเลย
โห ง่ายกว่านี้ไม่มีหรอครับ ว่าสระเออเลย
สระเออเลยมันมีอะไรบ้างพร้อม
ครับ
เริ่มครับไป นี่อะไร
ดูหนังที่ไหนดูหนังที่ไหน
Theater
ไม่ใช่ ชื่อชื่อโรงภาพยนตร์มันเป็นมันเป็นมันเป็นโรงหนังที่มีมีหลายสาขา
เมเจอร์
เออ
เออโอเคไปไปไป
ฉันมีที่ฉันมี
อันนี้
มา
อันนี้อะไร
ไม้แทงอะไรเป็นลูกๆ
สนุกเกอร์
สนุกเกอร์ถูกต้องไปข้างหลังอ่ะอันนี้อันนี้อะไร
คำเมื่อกี้เลยคำสุดท้ายคำเดียวคำ
ก็
เกอร์ถูกต้องเอาไป
เออ
อันนี้อะไร
อันนี้สอนหนังสือสอนสอนสอนแบบเป็นแบบว่าสอนพิเศษอะเราเรียกอะไร
สอนพิเศษ teacher
อาจารย์อูอาจารย์อู
อาจารย์อู
เป็นอะไร
เป็นเป็นคน
ไม่ใช่โว้ยคือคือเป็นอะไรเป็นแบบเป็นแบบสอนเออ
ติวเตอร์ติวเตอร์
เออติวเตอร์อันนี้อะไร
เวลาชงเหล้าอ่ะเขาเรียกอะไรชงเหล้าอ่ะชงเหล้า
Mixer
ควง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 เป็นคนเป็นคนอาชีพ
บาร์เทนเดอร์บาร์เทนเด
เออ
เออ
อร์
บาร์เทนเดอร์ อันนี้อะไรครับ
อาฉีดที่หน้าทำให้แต่งตึง
ฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์เก่งมาก
โอ้เก่งเก่งเก่งมาก
ทีเนี้ยรู้ดี
รู้ดิอันนี้อะไร
ใหญ่
เบลอเธอ
บัลเลอร์ได้ครับบัลเลอร์ได้ครับ
เบลอ โอเค
อันนี้อะไร
อันนี้คือทำแบบแบบแบบจงจงแจ้งอะจงแจ้งมันเรียกว่าอะไรอะ
โง่
ไม่ใช่แบบแบบจงขึ้นอะจงขึ้น
จองขึ้น
ทำแบบไม่ไม่แอบไม่แอบทำทำแบบว่าให้คนรู้หมดเลยอะ
อุ้ยเปิดออกมามันแบบ
เปิดเผยไตเออ
โอ้โอ้ผ่านเลยผ่านเลย
ผ่านเลยผ่านเลย
ที่อะไรวะ
อันนี้อะไร
เออหมาที่กัดเด็กตายอ่ะหมาอะไรที่เขาไม่เลี้ยงกันอ่ะหมาอะไรชาวอะไรที่มีกีตาร์ชาวอะไร
ชาวล็อกล็อกไวเซอร์
เออ ไม่ใช่ล็อกอะไรล็อกอะไร
ล็อก
ล็อกไวเดอร์ล็อกไวล็อกไวเดอร์
ล็อก ไม่ใช่ไม่ใช่ ล็อกล็อกแล้วล็อกไว้อะไร
ล็อกไว
ไว้อะไรไว้อะไร
ไวไว ไวเวอร์
เออเออเออได้ได้ได้
ได้ได้ลอลิงอ่ะ
ลอลิงอ่ะ
ล็อกล็อกไวเลอร์
เออ
เออโอ้อันนี้อะไร
ความจำเสื่อความจำเสื่อม
จับ
Error เอ้ยไม่ใช่
เป็นโรคโรคชนิดหนึ่งความจำเสื่อมเขาเรียกว่าโรคอะไร
ข้ามได้ไหมข้ามได้ไหม
ข้ามไปเลยอ่ะข้ามไม่ได้ข้ามไป
โอ้ย
หมดเวลา
เอาไซเมอร์
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
โอ้
ฉันกลัวหมาพันธุ์นี้
ถูก
ล็อกไวเบอร์
ไม่แล้วพี่ดาพี่ดาแก้แล้ว
เออแล้วนี่ไปไปไปซื้อแบบว่าตู้ล็อกเกอร์มา แล้วก็ไปบ่นไปบ่นเจ้าของร้านไงล็อกไวเวอร์
รีบล็อกรีบมาล็อกยังไม่ได้ทันใช้เลย
ยังไม่ทันใส่ของเลยล็อกแล้ว
ล็อกไวเวอร์
ไอตอนแรกตอบมาเราก็นึกว่าหมาจะมามาจากอีสาน ยี่ห้ออะไรรถไวเดอร์ รถไวเดอร์
แต่แต่พี่ด้าเนี่ยอย่าไปว่าเขาแม่นเรื่องเดียวเลย
อะไร
เวลาฉีดเวลาฉีดฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์ไอโหนี่ได้เลยรวดเร็วมากนะฮะ
โหน่าเสียดาย
น่าเสียดายมีหลายคำเลยฮะที่จริง ๆ แล้วต้องข้ามไปข้ามไป
แต่ยากอ่ะ
อันนั้นยากได้ไป แปด คำ คูณ ห้า เท่ากับ สี่สิบ บวกกับอีก สี่สิบสาม นะครับ เป็น แปดสิบสาม คะแนน
โอเค
ทีมของแม็กเนี่ยนะครับ ต้องทำให้ได้ เก้าปุ๊บชนะเลย เก้าคำไม่ยากเห็นไหมตะกี้สื่อสาร
อย่ากดดันฮะ
สบายสบาย
อย่ากดดันฮะ
ฮะ
อย่ากดดันฮะ
เดี๋ยวคุณลองดูพอคุณใบ้แม่นๆปุ๊บนั่นมันไปเร็วเลย หมวดของเขาคือเออแล้วของพวกคุณหมวดคำลงท้ายด้วยเสียงโอ ยกตัวอย่างเช่น จิงโจ้ ตะโก้อะไรอย่างนี้
แตงโมได้เหรอพี่เหรอ
แตงโมแตงโม
อย่าพูดนะแต่พวกฉันใบ้อยู่
แตงโม
แตงโม
ตาม
อ่ะ
แตงโม
พร้อมนะพวกเราเอาจริงเข้าประจำที่เลยครับเชิญ
เดี๋ยวเราตอบ
พี่เป้สองเนาะ
นี่
แล้วหนึ่งอยู่ไหนอะหนึ่งอยู่ไหนอะ
พร้อมนะห้ามหันหลังแล้วนะเราเริ่มกันนะครับลงท้ายด้วยโอนะฮะพร้อมไปมานี่อะไร
เอาไว้สับสับในห้องครัว
มีดมีดปังตอโอ้โห
เออ
อีอีโต้
เออ
อีโต้อีโต้
อันนี้อะไรครับ
กาแฟกาแฟ กาแฟที่เออ
อเมริกาโน่
ไม่ไม่เออ
อะไร
เหมือนมีล่ามด้วยตรงท้ายด้วยล่ามอะไร
พูดไปเรื่อยๆเลย
เออเอสเปรสโซ่
เออเอสเปรสโซ่อันนี้อะไรครับ
เอ่อเตะเตะ กีฬากีฬาเออมีสายดำสายดำสายดำ
ยูโดยูโด
อีกอีกกันนึงอีกกันนึง
เทควันโดเทควันโด
เทควันโดถูกต้องไปอันนี้อะไร
เออที่ผอมแล้วก็อ้วนแล้วก็ผอมแล้วก็อ้วนอ้วน
ผอมผอมแล้วอ้วนไอ้นั่นไงโยโย่
เออ
นี่เลยเต้นเลยอึ่งเจออึ่งเจออึ่งเจอเอามีดมีด
ดิสโก้ดิสโก้
มีดทำอะไร
แทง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 โก้แทงโก้
นี่อะไร
ต่อตัวต่อตัวต่อ
เลโก้
เออเลโก้
เออนี่อะไร
เออปูนปูนเฮ้ยมีเออปืนปืนปืนมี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 
ปืนอะไรอ่ะ
ข้ามไหมข้ามไหม
ข้าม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 
ข้ามไปก่อนนี่อะไรครับ
อ๋อปลาที่แบบว่าหน้า
กระโห้
เออ
นี่ไงโอ้โหยัดไปบอลตู้ตู้ตีลังกาตอนหลังมันเป็นโค้ช
ซิโก้
เออ
ทรงผมทรงผมที่มันแบบว่าฟูๆเยอะๆเลย
เออแอปเปิล
เย้ เอออันนี้อะไร
ข้าม
ข้ามอ้าวไม่รู้อันนี้อะไรฮะ
อ๋อที่แบบว่าอัตราตัวตนของคนที่มันแบบว่า
อีโก้
อีโก้ไป
นี่ไงโอ้โหเสียงโว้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 เสียงอะไร
เสียง
เสียงสะท้อน
เสียง เอาเอาเปรโซ่
เสียงโอ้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 
เสียง
ข้ามข้ามข้าม
เออข้ามไปก่อน
เกมเกมเกม
เอ่อ
สามพยางค์ฮะ
มาริโอ
เออ
สามพยางค์
หมดเวลา
มีลุ้น
แล้ว
เฮ้ยมีลุ้น
มาคิดคำว่า
มีลุ้น
มีลุ้นครับไม่ได้นับด้วย
มีลุ้น
Nintendo เป็นเกม Nintendo
เอ็กโคโอ้เอ็กโคเสียงเอ็กโค
เสียงเอ็กโคที่มันสะท้อนนะฮะมีหลายอย่างเลย
ครับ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 
ใช่แล้วแล้ว
แล้วแล้ว
เร็ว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 เอ็กโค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 
ครับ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 คุณต้องได้เก้าถึงชนะ
เฮ้ยมีลุ้น
และทีมของคุณได้ไปสิบคำ
สุดยอด
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อด้วยยินดีด้วย
สิบคูณห้าเท่ากับห้าสิบบวกเก่าอีกสี่สิบเอ็ดนะครับชนะไปเก้าสิบเอ็ดต่อแปดสิบสาม อ่ะหัวหน้าทีมของเกมเกมนี้คุณแม่ครับมายืนตรงนี้ฮะ และคุณคือคนพิเศษในวันนี้สำหรับผมหัวหน้าทีมขอมอบของรางวัลให้กับคุณด้วยเอาของรางวัลออกมาให้เขา
ได้อะไรได้อะไร
โอ้โห
ตันยูเอาไปให้แม่
บอกเลยไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน
เอากาแฟกินหน้าแล้วให้ฝาแม่
กาแฟอาราบัสชิลครับกาแฟดริปพร้อมดื่มมอบให้คุณทั้งหมดนี่เลยครับคุณแม่ครับ
จะเอากลับไง
ลูกกตัญญู
ตาแข็งใจไม่หลับเลยแหละ
แต่ว่าไม่เป็นไรคุณก็มีของที่จะมอบให้เหมือนกันมาอยู่ตรงนี้ครับเราก็มี gift set จากกาแฟอาราบัสชิลครับมามอบให้เหมือนกันถึงแม้ว่าจะไม่เข้าสู่รอบแจ็คพอตเอาออกมา
โอ้โห
นี่ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับรับไปเลยเอาแล้วคราวนี้ผมขอบอกเลยนะเออพวกคุณเป็นผู้ที่แข่งขันกันอย่างสนุกสนานสำหรับคนทั้งหกคนนี้แต่ว่าคุณไม่ได้ไปต่อนะฮะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องไปปาร์ตี้กับเราต่อตรงนู้นตอนนั้นทีมแดนของเราพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปปาร์ตี้กันต่อนะครับเชิญที่เคาน์เตอร์บาร์ครับขอบคุณครับ เอาละครับ คุณแม่ครับ
ครับ
แจ็คพอตของเราคุณมีสิทธิ์เลือกสองคน จากทีมตัวเองหนึ่งคนจากทีมนี้อีกหนึ่งคนรวมเป็นสองคนมาช่วยคุณในการใบ้ชื่อที่ขึ้นข้างหลังนี้ถ้าคุณตอบได้สิบชื่อเอาไปหนึ่งแสนเลยในเก้าสิบวิฝั่งนี้เลือกใครครับ
อาไก่ครับ
อาไก่ครับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยวอาโอนให้นะ
เออ
อยู่ทางไหนครับพี่
แสนบาทนะโอนให้
เดี๋ยวอาโอนให้นะ
นี่เราไม่ได้ทุ่มเทเราสายเปย์เหรอครับ
เราไม่ทุ่มเทแต่เราสายเปย์นะ
น้องน้องน้องบ้านอยู่วัดสุทัศน์หรือเปล่าอ่ะ
น้องเขาไม่ได้เป็นเป็ดค่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรด้วย
เขาแค่สูงร้อยเก้าสิบ
สูงดูเป็นเสมอไปเลยอ่ะ
เลือกมาแล้วหนึ่งคนฝั่งนู้นฝั่งนี้เลือกใครครับ
พี่เชาอะไรครับ
อ่าเช้าเช้ามามายืนข้างๆเขาเลย
มา มาพี่เชาร่วมมือกันหนึ่งแสนบาท
นะฮะสองคนนี้จะทำให้คุณได้หนึ่งแสนหรือไม่เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันนะครับด้วยความมั่นใจเลยขอให้ได้หนึ่งแสนเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ
สำหรับเกมสุดท้ายนะคะใบหัวต่อท้ายค่ะโอ้โหติดตรงพี่ด้านิดเดียวนะคะไอ้คำว่าล็อกไวเลอร์ค่ะพี่ด้าไวเบอร์ไวไวเดอร์ไวเอออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเป็นกำลังใจให้แม็กนะจ๊ะเข้ารอบแจ็คพอตไปไงก็ได้เงินแสนแล้วมาเลี้ยงข้าวเราด้วยนะคะ